สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับบิวอีกแล้วนะคะ กับช่องคุณบิวตี้ขยี้หวยค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่กดติดตามนะคะ กดติดตามด้านล่างกันได้เลยนะ มาค่ะดาวโจนส์ค่ะ 25 วันที่ 25 เดือน 11 ค่ะ ขยี้กันไปเลยนะคะ 9 และ 5 นะ 9 และ 5 ค่ะ 2 ตัวค่ะเจาะกันไปเลย 98 53 59 57 92 และ 56 ค่ะ ส่วน 3 ตัวค่ะเจาะกันไปเลยค่ะ 975 ค่ะ และ 539 นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ 2 ตัวนะคะ 98 53 59 57 92 และ 56 ค่ะ ส่วน 3 ตัวค่ะ 975 และ 539 นะคะ แนวทางที่บิวให้ไปค่ะ บิวจะเอา 2 ตัวที่บิวให้ไปวิ่งลูด 19 ประตูบนล่างนะคะ แต่ถ้าหากใครตามบิวไม่ทัน เจอกันได้ที่ใน LINE แอดรวย8 VIP ค่ะ หรือคลิกลิงก์ด้านล่าง บิวให้แนวทางล่วงหน้าหลายชั่วโมงค่ะ ดวงดีรับทรัพย์นะทุกคน